ว น้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็น เย็นก็หากเย็นดีหลี เหมือนราศีอยู่ฟากฟ้า มีควายข้าหลวงหลาย งัวควายหลายคับคอก ช้างม้าออกเนืองนั้น เงินคำตันแก้ววิเศษ หนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเรืองไม้โพธิ์ไสสีไว้วอนแก่นนาน คนแก่กล้านั้นแม่นหนุมาน คนหันนั้นแม่นดาวสังคีบ ทิพย์มาแก้วอุ่นเข้าคุณขวัญ ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเออ
มาเด้อ มาเด้อ ขวัญป้าขวัญลุงเอ้ย มาอยู่จำปาดงเฮาเด้อ
ขวัญเจ้าไปปลูกพลูเป็นห้าคอยมาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวจิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ มานำทางคนท่อง มานำป้องคนเที่ยว มากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเฒ่าเอิ้นจอยจอย ขวัญเจ้าให้เต้ามา ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเออ
มาเด้อ มาเด้อ ขวัญป้าขวัญลุงเอ้ย ขวัญลุงพลป้าแตน
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ
ทั้งขวัญในและขวัญนอก ขวัญคอขวัญข้างขวัญเอววางกลมกิ่ว ขวัญท้องน้อยและหาวนม ขวัญผมดำดูอาจ ขวัญปากตานเจรจา ทั้งขวัญตาและขวัญคิ้ว ขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นหลังไหลละไมนั่นแม่นขวัญหู ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเออ
มาเด้อ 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 ขวัญอยู่สี่กอก็มาเด้อ
ผีให้เจ้าหาเกี่ยวหมากผีให้เจ้าขายสาเด้อ
เออ มาอยู่บ้านเฮาพี้ละ มาอยู่จำปาดงพี้ละ
ขวัญเจ้ามาฮอดแล้วให้เจ้าอยู่ดีมีชัย ให้ได้กำไรในทางการค้า เรื่องปูปลานาน้ำ นาทำให้เข้าท่า ให้เจ้ามีปัญญาวาสนาบารมีเลิศล้ำ มีคนค้ำเป็นสอยสู ให้เลิศหรูไปหน้า ทั้งยศถาบรรดาใหม่ มีอนาคตก้าวไกล ให้เจริญก้าวหน้า ศรัทธาท่านบ่หวั่นไหว ให้สดใสไปหน้า เป็นมหาเศรษฐีเด้อท่าน ขอองค์การเทพไทยประทานให้ แม่นสู่อันเดิม ว่ามาอยู่ขวัญเอ้
มาเด้อ มาเด้อ
ย
มาเด้อ ขวัญลุงพลป้าแตน
ให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลา ขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลา ขวัญแขนขวาแขนซ้าย ก็ให้มา
ปีนี้เราเรียนหลายปีนี้
ทั้งขวัญ
หมอพราหมณ์ปีที่ 3 แล้ว
ขวัญเหวบางกลมกิ่ว ขวัญทองน้อยและเฮานม ขวัญผมดำดูอา
ผู้ไทยบ้านม่วง
ขวัญปากตานเจรจา ทั้งขวัญตาและขวัญคิ้ว
ขวัญอยู่กุลคำนี่
ขวัญแขน
มื้อบวงสรวงพระพรหมแกก็มาเด้
หลั่งไหล
เราบ่ได้เป็นพิธี บ่ได้เป็นพราหมณ์มื้อนั้น
ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเอ้ย ว่ามาเด้อขวัญเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มาอยู่บ้านเฮาเด้อ
คันแม่นขวัญมาแล้ว พราหมณ์สิเล่าแถมพร ตัดเอาตอนคาถาละแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทุกท่านรับเอา
บ่ คลิป
ด่วนประมวลพร
ผู้ใดไลฟ์
ส่งให้ของเจ้าให้รับเอาเด้อ
สวัสดีค่ะ ทนายค่ะ
เสฏฐิกริยาตถาคโต สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิเตโช ชโย นิจจัง ขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เนืองนอง เงินไหลกองทองไหลมา แม่นสุวรรณบ่มีเว้น อันแม่นขอเข็นห้อยมีชัยเหนือทุกหมู่ ให้ได้อยู่แสบซอยเย็นจอยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลหลั่งมาโฮมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้อ อย่าได้เผลอไหลแล้ว มีสติอยู่ทุกเมื่อ ให้มีล้นมีเหลือ ได้กินทานอยู่เสมอ อย่ามีพร่องขาดเขิน คนสรรเสริญยอยอง สมควรเด้อท่าน พระนิพพานเป็นที่ตั้ง ซาแล้วคู่สู่คนเด้อ สิทธิกริยาตถาคโต สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิเตโช ชโย นิจจัง สิทธิปัญโย นะโม พุทธายะ นะมะ พะทะ ภะวันตุ เต สา
สาธุ
ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิพภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมปะทัง ปุญญะสัมปะทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปะสิทธิยา ทานัง ทะทันตุ สัทธายา สีลัง รักขันตุ สัพพะทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพ พุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส ขอเทวดาทั้งหลายที่มาชุมนุมแล้ว ขอเชิญกลับเถิด พระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนทรงพระกำลังทั้งหมด พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนทรงพระกำลังทั้งหมด ข้าพเจ้าขอผูกรักษากำลังนั้นด้วยประการทั้งปวงเทอญ
พุ้นน่ะ พวมไหลมา พี่น้องเฮา พี่น้องเฮาพวมไหลมา
สาธุ สาธุ ครับ ขออนุโมทนากับลุงพลป้าแตนครับ เอาลั่นฆ้องให้แน่บาดนี้ นี่พราหมณ์สิผูกให้ลุงพลเด้อ ขอผูกลุงพลป้าแตนซะก่อน ให้พราหมณ์ผูกซะก่อน เอา พ่อพราหมณ์ พ่อ
อันนั้นแว่นตาตกค่ะ แว่นตาค่ะ